กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมอภิชา เลิศพชรกมลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยครับท่านประธานครับผมมีเรื่องที่จะเรียนท่านประธานในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอคอนบุรีครับ คือผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านนายกอรยานะครับท่านผู้ใหญ่อ้อยใจท่านผู้ใหญ่ธัญรัตน์นะครับแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลตำบลจระเข้หินตลอดจนพี่น้องประชาชนในเขตตำบลจระเข้หินนะครับถึงเรื่องความเดือดร้อนในเรื่องของ สะพานชำรุดนะครับท่านประธานครับ สะพานตัวนี้นะครับท่านประธานเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างตำบลจระเข้หินแล้วก็ ไปสู่ตำบลคอนบุรีใต้ ซึ่งสะพานตัวนี้มีอายุในการใช้งานสามสิบกว่าปีแล้วครับท่านประธานครับดังนั้นแล้วท่านจะเห็นนะครับว่าทั้งราวสะพานก็ดีทั้งใต้สะพานท้องสะพานนี่นะฮะมีเหล็กโผล่ออกมาซึ่งชำรุดผมไม่ทราบว่าเมื่อไหร่มันจะพังถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ รถ นักเรียนหรือรถที่สัญจรไปมาได้ ผ่านสะพานนี้เกิดมันหักไปดังนั้นความมันก็จะเกิดความเสียหาย ทั้งทรัพย์สินและชีวิตของ ประชาชนที่สัญจรไปมานะครับจึงอยากจะให้ทางจังหวัดนครราชสีมาได้ช่วยส่ง ผู้ที่ชำนาญในเรื่องของการออกแบบในการก่อสร้างสะพานได้มาสำรวจสะพานให้กับพี่น้องชาวตำบลจระเข้หิน อีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานครับ ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านผู้ใหญ่เฉลียวนะครับหมู่ที่หกบ้านหมูศรีตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติถึงเรื่อง ตลิ่งพังนะครับนี่ท่านประธานเห็นในรูปนะครับนั่นคือลำน้ำมูลนะครับน้ำมูลช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับน้ำลำน้ำมูลมีระดับของลำน้ำมูลสูงมากแล้วก็ไหลเชี่ยวดังนั้นท่านจะเห็นนะครับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ตรงตลิ่งนะฮะได้ล้มถูกน้ำซัดแล้วก็ ซัดตลิ่งจนกระทั่งต้นไม้ใหญ่เนี่ยฮะทรุดลงมา ดังนั้นแล้วจึงอยากจะให้ทางกรมโยธาธิการจังหวัดนครราชสีมานะครับได้ ช่วยมาสำรวจออกแบบในการทำผนังกันดินนะครับตรงนี้เป็นถนนนะฮะริมถนนแล้วก็บ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะฮะอาจจะทำให้ได้รับความเสียหายจึงอยากจะให้ทางโยธาธิการจังหวัดนครราชสีมาได้มาช่วยออกแบบในการที่จะสร้างผนังกันดินเพื่อ บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวตำบลหมูศรีอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับผมกราบขอบคุณท่านประธานครับ